นี่นะครับผมวันนี้ก็จบงานเนาะวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ก็ใช้เวลาทำประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับผมนะ มาช่วงบ่ายอันนี้กี่โมงแล้วลุง
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่ง ก็ 4 ชั่วโมงนะครับผมก็ติดเรียบร้อยนะครับ เป็นแบตUSA 4 ลูกนะครับ ใส่มิเตอร์ให้พร้อมครับผมอินเวอร์เตอร์ก็คือท่านลูกค้านะครับ หรือ แม่ท่านด็อกเตอร์นี่แหละก็คือเสียดายของนะครับ ก็เลยใช้ตัว 3,000 ไปก่อนนะครับนะ3,000 ตัวนี้มันจะเป็น 3,000 kV นะครับจะวัตต์แบบไม่เต็มเนาะ ถ้าเป็น 3,000 kW นี่ก็เต็ม แต่ว่าก็สามารถใช้ทีวีพัดลมแอร์อินเวอร์เตอร์ได้นะครับแอร์อินเวอร์เตอร์ได้นะครับผม การใช้เก็บงานนะครับก็เป็นวงระเบียบว่าเก่าหลายนะครับ เสือป้องกันฟงกันฟ้าอะไรลงเรียบร้อยนะครับ ก็ตู้นี้เป็นตู้จ่ายไฟเขาไม่เอาออกผมจะรื้อนะครับสองตู้แล้วก็เดินสายไว้สายไม้นะครับ ผมใส่มิเตอร์ให้พร้อมนะครับเป็นแบต100ออมนะ100แอมป์ Deep Gel ครับ Deep Gel นะครับเห็นไหมครับ หลักการชาร์จที่ผมบอกลุงเมื่อกี้เนาะเห็นไหม เวลามีการชาร์จเนี่ยขั้วตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ มันจะสูงกว่าเห็นไหม นะครับมันจะสูงกว่า ตัวนี้คือไฟลงนะนี่ลงแบตเตอรี่บวกลบ นี่คือไฟลงเห็นไหมครับ เมื่อมีการชาร์จตอนนี้มันยังไม่ค่ำมันยังชาร์จอยู่ก็คือ แรงดันลูกตัวนี้ลูกขาบวกนี่มันจะสูงนะครับ แล้วลงแรงดันขาลบมันจะต่ำกว่าเห็นไหมครับมันจะต่ำกว่าเนาะตามที่ผมลงคลิปการไหลเวียนของ ธาตุนั่นแหละ การไหลเวียนของอะตอมนะครับ ก็คือ อิเล็กตรอนกับโปรตอนนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าถ้าเวลาการใช้งานตัวนี้มันจะต่ำนะครับ ตัวนี้มันจะต่ำลูกที่ลงขั้วแบตเนาะเห็นไหมบวกลบเป็นระบบ 48 นะครับ เวลาการใช้งานตัวนี้มันจะต่ำ ตัวนี้มันก็จะหมดช้ากว่านะครับ ตัวนี้มันจะหมดช้ากว่าที่ผมอธิบายในคลิปหลายๆนะครับนะอันนี้ก็ใช้มิเตอร์เพื่อให้รู้ว่าลูกแบตแต่ลูกนะครับ แล้วก็ป้องกันการใช้งานตั้งค่าครับที่ผมบอกนะครับตั้งค่า ระบบชาร์จ MPPT นะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งนะครับผมไม่ได้ตั้ง auto นะ auto ขนาดว่า ผมยังไม่ได้ไปอัดคลิปของท่านสระบุรีที่ว่าซื้อแบตมาเองแล้วมันบวมเนาะ ขนาดว่าเขาใช้ตู้แบบ ตัวไฮบริดนั่นแหละนะครับนั่นแหละตั้งค่า auto มาทำให้แบตบวมนะครับประมาณ 3 เดือนนะครับซื้อแบตมาเองลูกละซื้อมาในห้างด้วยนะครับไปดูเองนะครับในห้างมีหลายก็ลูกละ7,000กว่านะครับแกใช้ไม่ถึง 3 เดือนแบตบวม ก็ต้องซื้อแบตผมใหม่นะครับ ของผมนี่คือดูแลหรือว่าเยียวยาได้ถ้ามีปัญหาก็มีสามารถ turn ช่วยให้ท่านนะแต่ว่าก็ถือว่าเขาเนื้อครับ แต่ว่าผมป้องกันให้ดีที่สุดแหละ ก็ ถามว่าเราไม่รู้การใช้งาน แต่ว่าคนใช้ไปที่ผมติดมายังไม่มีบวมมีอะไรเขาก็ใช้ทีวีตู้เย็นได้สบายก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าช่วงหน้าหนาวนะครับ มันมีการ peak ของ แดดสูงกระแสและแรงดันมันช่วงหน้าหนาวมันมีค่าความเข้มของแสงมันสูง ก็ต้องเข้าใจในจุดนี้เราไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าแดดณขณะไหนเวลาไหนมันได้เท่าไหร่นะครับเนาะ นะครับผมเนาะ อันนี้ก็คือ มาแก้ไขระบบไปเพิ่นไหมเป็นไงลุงแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับแตกต่างมากเลย
อันนี้ดูแลง่าย
ดูแลง่ายโล่งโล่ง
แล้วก็ โล่งแล้วก็เป็นยังไงความปลอดภัยเป็นยังไงลุงว่าเปอร์เซ็นต์
ไม่ ปลอดภัยดีดูท่าทางมันจะปลอดภัยดีเพราะว่า
อันเก่านี้ไฟลุกเลย
อันเก่านี่ไฟคลุกคลักคลุกคลักและสายเยอะ
<laughs> ก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นระบบที่เขาเดินไฟให้ก็คือตู้เดิม
ครับ
ก็มีฟิวมีอะไรเหมือนเดิมของเขานั่นแหละ เนาะเป็นระบบเก่าเขาแต่ว่าเราก็จัดแจงใหม่นี่ก็มีฟิวตัดนะแต่ว่าเป็นระบบตามช่างเขา มันก็มี อะไรระบบให้แล้วการเดินสายนะครับการเดินสายตัวนี้เป็นแผง ก็คือเป็นให้ ใส่เข้าไปกับ ตัวนี้ของเขาเป็นระบบ off grid แต่มันเป็นอินเวอร์เตอร์ใบก็คือเป็นระบบไม่ใช่ไฮบริดนะครับก็คือดึงจากแบตระบบเก่า นะครับผมก็จะมา ขนานแผงนะครับนี่ ก็ตัวนี้แผงเยอะตามระบบเก่าที่ว่าติดไป กว่า 300,000 บาท 300,000 กว่านะครับลุงแกบอกว่าเท่าไหร่นะลุงตอนนั้น
350,000
350,000ไม่รวมกับซื้อแบตมาเองอีก เนาะ ก็เปลี่ยนแบตไป3 รอบนะอันนี้ผมก็ทำให้แบบ แบบให้ ใช้งานได้ปกติเนาะนะครับนี่ก็อนุกรม นะครับชุดละ3แผง นะครับ ชุดละ3แผง3ชุดนะครับก็มาใส่ตัวขนานเข้าไป สายทุกเส้นผมจะเสมอกันหมดนะครับไม่ว่าจะไปโค้งอะไรก็แล้วแต่พยายามผมจะวัดให้มันเท่ากันหมดไม่ว่า บวกหรือลบนะครับแล้วก็ที่มาเข้ากันนะครับก็ขนานไป3ชุดนี่ครับ นี่ก็เนาะ อนุกรมชุดละ3แผงก็ขนาน3ชุดก็ได้ไฟ กำลังก็อยู่ที่60แต่ตอนนี้ขนาน3ชุดก็ตีไปคือมันอนุกรมกันก็อยู่ประมาณ30แอมป์30แอมป์แต่เวลาพีคสูงสุดก็ได้เต็มกำลังวัตต์เลยนะครับ ก็ ตัวระบบ charger จะได้60แอมป์แต่ว่าตัวนี้ที่แผงมาก็คือ30ขึ้นนะครับก็ชาร์จแบบ ทำงานเต็มแล้วก็ตัดนะครับตั้งค่าการชาร์จแบบตามที่ผม ประสบการณ์ที่การตั้งแต่ว่าบางที auto มันเอาไม่อยู่นะครับ limit ของแบตเตอรี่น่ะมันจะอยู่ที่ เขาตั้งคือ14นะครับ โฟลชาร์จอะไรเขาเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ขนาดได้ถึง 14.7 อยู่นะครับนี่ 14.7 แต่ว่า auto ก็คือ 14.4 แต่เอาไม่อยู่ในเวลาแดด peak และขณะเวลาหน้าหนาวความเข้มของแผงสูงนะครับเราไม่ล่วงรู้ว่าแดดณขณะนี้ได้ไฟเท่าไรแรงดันเท่าไรกระแสเท่าไรเพราะฉะนั้นก็คือผมจะตั้งค่าให้ไปที่ 13.5 นะลุงเนาะ ตั้งที่ 13.5 ไว้ก็คือต่ำกว่าค่า มาตรฐานที่เขาตั้ง auto ก็คือแบตตัวนี้ก็มี rate รับได้ก็คือ 14.7 แต่ว่าขนาดว่า auto 14.4 ก็ยังเอาไปอยู่นะครับยังมีบวมมีอะไรกันอยู่ ไฟนั้นก็คือผมตั้งที่ 13.4 13.5 นะครับ เพื่อ ให้เหมาะสมในการใช้งานเพื่อรักษาแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่การันตีแหละโรงงานเขาไม่รับประกันก็ แต่งานผมก็คือสามารถเยียวยาช่วยเหลือได้หรือว่าท่านจะไปซื้อใหม่เองก็แล้วแต่ตามห้างตามร้านอะไรมีเยอะแยะนะครับเนาะ เอาตัวนี้ก็ อ่ะ น่าจะเป็น ที่โล่งนะครับโล่งแล้วก็ กับแบบเดิมนี่ไม่รู้สายอะไรเป็นอะไรแล้วก็มี ก็คือบางทีมีการต่อผิดเนาะเอาบวกไปใส่ลบอันนี้มันมีเนาะลุงเนาะที่ให้ลุงดูเนาะ ก็ต่อผิดไปสองเส้นเนาะ ก็มันก็ทำให้เขาเรียกว่ากระแสลัดวงจรหรือว่า มันแผงมันจ่ายไฟไม่เต็มที่เขาเรียกว่ามีการดึงกันไว้นะครับ ดึงกันไว้แล้วกระแสไฟมันลงไม่เต็มถ้ามีการช็อตการ arc มันจะ drop การทำงานนะครับ นะครับผม นี่แหละครับแผงที่เขาติดตั้งมาก็เยอะก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็กลางวันก็ได้ใส่จากแผงกลางคืนก็ดึงจาก แบตเตอรี่ไปใช้นะครับ ก็ ใช้ทั้งกลางวันกลางคืนอันนี้เปิดไว้เลยทำงานหลอดไฟอัตโนมัตินะครับ ก็ติดกับบ้านของ ท่านด็อกเตอร์ที่ผมมาสั่งที่ผมไปติดที่ท่านชุดโปรตอนนั้นแหละตอนนั้นน่าจะมี6แผง ตอนนั้นก็สามารถกลางวันนี่อันนั้นสามารถปั๊มน้ำได้เนาะลุงเนาะปั๊มสมองเสมอได้เนาะ
มาใช้แอร์ได้
ใช้แอร์ได้นะครับ ที่ผมมานอนเดี๋ยวให้ไปเบิ้ง ครับก็ ให้ไปดูนะครับ คือเสร็จงานเก็บงานนี่ครับมันก็มีแอร์คือกัน แอร์12,000 วัตต์เดี๋ยว อีกคลิปหน้าที่ แกมาก็น่าจะได้ อัดอีกรอบถ้ามีอะไรแกจะเพิ่มเติมครับนี่ ครับผม บ้านข้างเคียงก็ตั้งแต่เขามาติดชุดนี่แหละที่ติดพร้อมกันนี่แหละ ช่างนี่แหละครับงานช่างไหนก็เบิ่งเอาเอง ก็แล้วแต่ความ พอใจของลูกค้านะครับว่าจะเลือกแบบไหน นะครับนี่ครับ ก็ถ้าคนติดตามคลิปก็จะได้เบิ่งได้เห็นเนาะคลิปนี้ อันนี้เปิด24ชั่วโมงเลยนะครับ24ชั่วโมงเลย มีปั๊มน้ำสมง submerse อะไรก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยแผง6แผงนะครับนี่370วัตต์นะนี่ เป็นของจินโกะหรือเปล่านี่ครับนี่ นี่ครับเนาะ นี่ นะครับผม ระบบ48นะครับเปิดตลอดนะครับนี่ อันนี้อยู่ที่58โวลต์นะครับแรงดัน ก็การใช้อยู่ตัวนี้ก็ใช้ออก นะครับนะแบตเตอรี่ลูกเนาะ นี่ครับคลิปที่ให้เบิ้ง ก็คือเปิดอะไรก็ทำงานได้เลยนะครับ เหมือนไฟฟ้าบ้านเลยนะครับ น่าจะปิดเบรกเกอร์นะครับนี่ปั๊ม auto เพราะว่าบางทีไม่ได้อยู่แต่ว่าก็นี่ครับ นะครับเปิด ปั๊มลงปั๊มน้ำได้ นะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับเนาะ คนเฝ้าแม่บ้านแกก็มาเปิดรถลงรถน้ำปั๊มสมง submerse เข้าแท้งเข้าอะไรคือนี่เต็มโอ่งหมดแล้ว นะครับ มาทุกดูแลทุกวันนะครับผม นะครับเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ นะครับ ให้เบิ้งอันนี้ก็คือสืบเนื่องอันนั้นจะเป็น หลังหนึ่งเขาติดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ที่เพิ่นท่านโปเนาะ นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ งานผมประกอบ Protection ป้องกันทุกอย่างนะครับ ที่แหย่ให้ดูแหละนะครับ ที่แหย่ให้ดูที่ช็อตให้ดูนั่นแหละนะครับ ก็คืองานของผมนะครับผม ดูแลอินเวอร์เตอร์เนี่ยรับประกันใน2 ปีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามันเสียมันช็อตนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีแต่ว่าท่านก็มีค่าจัดส่งนะครับ ท่านส่งมาให้ผมซ่อม ผมก็เสียค่าจัดส่งให้ท่านไป ก็คือพวกนี้มันเป็นงานแบบบางทีเราไม่รู้เนาะบางทีสุดวิสัยผมก็รับประกันให้แล้วการันตีให้2 ปีนะครับผมดูแลตลอดชีพขอให้โทรหากันนะพ้นนะครับเดี๋ยวก็กดติดตามก็ไปตามคิวของท่านลูกค้าที่เพิ่นสั่งจองไว้เนาะไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง on grid off grid นะครับ เก็บงานเนาะสอบถามตามเบอร์ทีมงานกำลังเก็บสายนะครับที่เบอร์ 096-4975827 นะครับโทรเลยตลอดหลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับบางทีอาจจะขับรถขับลาหรือพักผ่อนนะครับ ก็จะฝากข้อมูลข้อความไว้ในไลน์แอดค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ไม่มี ID ที่เบอร์ 0642713876 นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์นะครับผมก็ติดตามเบิ่งกันไปนะครับ มีอะไรไม่ไหมบางทีอาจจะมีความรู้ที่ผมมานั่งแนะนำตามประสบการณ์ที่มาจากได้มาแบบประสบการณ์แบบที่ทดลองมาแบบใดก็จะมาแชร์ให้ฟังแล้วก็ท่านก็ไปพิจารณาการใช้งานแล้วเนาะเพราะว่าโซล่าเซลล์ตัวนี้ก็หลากหลายนะครับ หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง on grid off grid แล้วก็ปรมาจารย์อีกมากมายนะครับกูลงกูรูอะไรก็ศึกษาเอานะครับ มักแบบใดก็สรรหาจัดหากันมานะครับเอามาใส่เบิ้งนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565ครับมาแก้งานเจ้าอื่นนะครับ ให้เบิ้งคลิปมาละก็ได้ตามที่เห็นนะก็คือโล่งแล้วก็สามารถจัดระเบียบได้ง่าย ดูแลง่ายนะครับ เข้าใจง่าย แล้วก็เอาง่ายตัวนี้การันตีเลยได้ไฟแรงกว่าระบบเก่าเพราะว่าตัวเก่ามันจะเป็นแบตน้ำตะกั่วกรดนะครับ ตัวนี้ก็แรงกว่าแบตน้ำตะกั่วกรดนะครับ2 ถึง 3 เท่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้มันหนักมากเลย ตะกั่วนี่เยอะมากนะครับ น้ำหนักก็30 35 โล35 โลขึ้นนะครับ บางรุ่นก็มา38อันนี้35 โลขึ้นนะครับผมขอบคุณครับผม